ไปมีลูกชายทิมไว้หม่องใดบ่
มีอยู่
<laughs> มีลูกชายมานำหาครับผมชื่อเต้ยนะ
เออ
สวัสดีครับ เป็นรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน เป็นตัวแทนเป็นสื่อกลาง
เออ
แล้วทีนี้มีลูกชายชื่อประสิทธิ์
ครับ
ภูพิพัฒน์
ครับ
ส่งเรื่องมาหาทางรายการ
โอ
บอกให้นำซอยนำหาพ่อให้แน่เพิ่นอยากพ่อ
้ บ้านนี้ เพิ่นอยู่ไสล่ะบ้าน
ตอนนี้เพิ่นอยู่กำแพงเพชร
โอ้
ไปทำมาหากินไปได้เมีย
อืม
ไปมีครอบครัวอยู่พุ่น
โอ้
มีลูกชื่อประสิทธิ์บ่
มีครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพราก
ฝันเหรอ อ๋อฝัน
อานุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า
ฝันเห็นพ่อ
ได้
คิดฮอดลูกบ่นี่
คิดฮอดครับผมว่าสิไปหาอยู่เดะ
ว่า
แต่ว่ามันหันบ่ได้ไปจักเที่ย
นั่งคุยกันก่อนพ่อนั่งคุยกันก่อน
อ้าวคือบ่สาดมาปูนี่เนาะ
บ่เป็นหยังครับผมเพิ่นเอยพี่
โอ้มันออกรายการว่าติหาตามหาติโอ้
<laughs> แม นออกรายการมานำหา
โอ้
เอ้ยกะดีใจเนาะที่พ่อกับคุณฮอดลูกชายอยู่
ครับโอ้ยว่ามันลูกใต้มา <laughs> ฟ้าออกมาเลยเนาะ
บอก เปล่ามาเลย
ครับ
โอ้ดีใจหลาย
ครับ
พ่อฮู้บ่นี่ว่าลูกชายเพิ่นเว้าบ่ได้นี่
บ่ครับ
บ่
ครับ
ลูกชายเพิ่นนี่ชื่อใบ้
อืม
เพิ่นเว้าบ่ได้ตั้งแต่น้อยๆ
โอ้
เมื่อวานนี้ใช้ภาษามือเว้านำกัน
อืม
แล้วก็มีเมียเพิ่นนี่แปลให้
อืม
เพิ่นบอกว่า ทำท่าเพิ่นทำท่าจั่งซี้ว่า
อืม
เทื่อหนึ่งในชีวิตนี่เพิ่นสักพ่อคำว่าพ่อนี่อยู่อกข้าง
โอ
ซ้ายข้างซ้ายนี่
้
ข้างนี้ข้างซ้ายหรือข้างขวาข้างซ้าย
ใช่
อกข้างซ้ายสักพ่อกลางอกนี่สักคำว่าแม่
อืม
เทิงขวานี่สักคำว่าใบ้นี่คือชื่อเจ้าของเพิ่น
อืม
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก
แม่ พ่อ
จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอน
เพิ่นเล่าให้ฟังว่า ตอนเพิ่นน้อยๆนี่ พ่อกับแม่นี่แย่งกัน
ก็มาอยู่พี่ล่ะมาเลี้ยงอยู่พี่ล่ะแต่น้อย
บ่
บ้านนี้แม่เลี้ยวขึ้นไปบ้านพุ่น
อืม
มาเลี้ยงใหญ่แล้วบ้านนี้แม่เลี้ยวขึ้นไปอยู่สารคาม
เขาเหมือนเคยมีรูปพ่ออยู่ใบหนึ่ง แต่ก็ไม่เคยเห็นเคยมีรูปให้ลูกชายไปไว้ปะ
โอ้ยตอนนั้นมันก็น้อยๆอยู่เนาะลูกเนาะ ก็สิประมาณสิบ่2 ขวบ3 ขวบนี่บ่แม่มาเอา พอแล่นเป็นนี่ล่ะแม่มาเอาไปอยู่นำ
เคยไปนำหาลูกชายบ่
ก็บ่ได้ไปครับ
บ่
ซุมน้องเขาว่าสิพาไปอยู่เดะมันหั้นยากหลายบ่ได้ไปจักเที่ย เทิงบ่มีเงินมีคำนั่นแหละ
ทางโน้นน่ะเขาเล่าให้ผมฟังว่าพ่อเคยไปตามหาลูกชายครั้งหนึ่งตอนเด็กๆบ่แม่นบ่
แต่ว่าไปอยู่ล่ะตอนน้อยๆ
อ๋อไปอยู่
ไปอยู่ล่ะตอนน้อยๆ
อืม แล้วก็
บัดนี้ใหญ่มาบ่เห็นกันจักเที่ย
อืม พ่อไอ้เขาบอกเต้ยว่าพ่อเข้าใจว่า ลูกนี่เสียชีวิตแล้ว
บ่เข้าใจว่าเสียดอก
อ๋อก็เข้าใจว่ายังมีชีวิตอยู่นี่ละ
แม่นครับแม่น
อืม โอเคพอคือฮอดลูกเนาะ
ครับ
อยากพ้อลูกมื้อใดล่ะ
อยากพ้ออยู่ มื้อใดก็ได้ครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า